สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันใช่ไหมครับ วันนี้ช่างแมวก็เบิกอะไหล่มาแล้วครับอาจจะไม่ตรงนะครับพอดีไปดูแล้วที่ ร้านอะไหล่เขาก็ไม่มีนะครับพัดลมมัน 15 โวลต์แต่ช่างแมวก็
โอ้
เอา 12 โวลต์มา เอา 12 โวลต์มานะครับเอามา 2 ตัวเลยนะครับ มีไซส์ที่ต่างกันอยู่ เนี่ย
ครับสองตัวเลย
สองตัวไม่รู้ตัวไหนใส่ได้นะครับ ต้องลองดู สีดำลองก่อนจริงๆได้ตัวเขียวเนี่ยน่าจะแรงกว่าไม่มีหลักการไม่มีอะไรมากแค่ ดูดลมขึ้นด้านบนนะครับ จริงแล้วพัดลมอะไรก็น่าจะใส่ได้แล้วเวลาตัดก็เวลาละลายน้ำแข็งไงพัดลมต้องตัดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าพัดลมไม่มีการพักนะครับ ขอให้เสียบลงเบ้าได้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ พอไปดูแล้วของนี่ ที่ร้านเขามีแต่ตัวเล็กครับมันใส่กันไม่ได้ มีใบเขียวเหมือนนี้เลยแต่ว่าเป็นตัวเล็กสวมเข้าเบ้าลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวช่างแมวมาดูกันช่างแมวจะลอง ดัดแปลงดูนะครับตัวนี้มา ต้องรื้อใหม่อีกรอบนะครับ ช่างเมย์ถอดปลั๊กก่อนช่างเอ๊ะไอ้นั่นไง ช่างหนงก็ได้ ถอดปลั๊กตู้เย็นกัน ต้องรื้อใหม่อีกรอบนะครับ
สองล้านบอก เบิ่งเด้อเลย นี่คือมันเปลี่ยนคน
ลูกค้าก็เสียบปลั๊ก
เบิ่งวันนั้นว่าบ่เห็นบ่
ใช้งานอีกแล้วนะครับ
เห็น เฮ็ดให้เบิ่ง มันไหวบ่เรียนให้เบิ่งแม่เอาปลาโปกไว้ข้างบนมันเฮ็ดให้เบิ่งเลย ผู้ชายสี่คนยังแต่มันเฮ็ดให้เบิ่งสี่ คนมันมีความสุข
อันนี้ใครอยากจะเบิ่งเนาะ
นี่แกะมานะครับ
กล่องดำ
กล่องดำครับ
นั่นมึงไปเหี่ยวใส่ล้อรถมันมาบ่เนี่ย ว่าบ่เรือแน่ๆไปพุ่นน่ะ
แอน
เนาะ
เบิดเมือง
เอาตาม
คอนโทรลนี้นะครับ
ขยะในเฮือนบ่
ขยะน่าเกลียดเนี่ย
โอเค
รถแล่นออกไปก็กินซ้ำเลยเนาะ
มาเอาพัดลมตัวเดิมมาก่อน ครีมตัดคัตเตอร์ นี่ใช่ไหมก็จะเนี่ย ตัดสายมอเตอร์ตัวเดิมนะครับ
ง่ายๆเลยมันบักการ บ่รถ
วัดดู
ใช่ปะ ไม่มีข้าวกินเหรอ
ครับผม
ไม่มีเอางานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปหากินข้างนอก
แล้วทำไมไม่ออกไปกินข้างนอกก่อนแล้วค่อยมา
เปล่ามันจะได้ออกข้างนอกแล้วเลยไปเลย พอดีจะไป
ว่าแล้วมาแต่มาห้ายังได้อะ
เดี๋ยววัดดูก่อนนะครับว่า
มาไหมเนี่ย
ไหนเป็นบวกเป็นลบ
ลองแอร์ปิดแอร์ได้ยัง
ไม่งง โอ้ยลองสักชั่วโมงกันสิ
อ๋อชั่วโมงเหรอ
แหม ให้มันเย็นๆหน่อย
เข้าไปเป็นน้ำแข็งบนน้ำมัน
ไปเป็นน้ำแข็งก่อนใช่ไหม
คอนไปหลังทุบๆเด้
ลูกบิ ดประตูใส่ได้แล้ว
เอากางเกงน้องเฮงยัดไปนะ
นะครับ
ก็เมื่อวานให้ไปซื้อไม่รู้ ยัดผ้า
นะ
อะไรเขา
เหรอ
เบื่อเออเบื่อ เออก็รู้ว่าเขาจะติดแอร์บอกให้ไปซื้อลูกบิด
นะ โอเค อ่ะเสียบปลั๊ก
เอาดิ
ใช่ไหมเสียบเลยกัน
เอา เอา
โอเค เสียบปลั๊กแล้วนะครับวัดกัน แดงน่าจะเป็นบวกนะเดี๋ยวกัน
มือกล้อง มือกล้อง
อ๋อนี่ครับ ดำล่ะ ดำก็เป็นลบนะครับ
อ๋อมันก็ไม่สนนะ นั่งเฉย
โอเค15 โวลต์ ช่างอาจจะลองใส่12 โวลต์ดูนะครับ ก็ตัวเขียวนะครับตัวใหญ่ดี
นี่12 โวลต์ DC 12 โวลต์
แพ็คใหม่ ไม่แกะไหมเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ12 โวลต์นี่แหละมันก็น่าจะใช้กันได้นะครับ12 ถึง16 โวลต์นะครับ
มันเป็นของมันต้องมีมันบ่ได้เฮ็ดมันกะมันบ่ได้ ปกติจะซ้ำเครื่องประเภทเป็นแล้ว มันสิเบ้าอยู่แค่นั้นล่ะใส่กับใส่คำสั่งเส้นหนึ่งบ่เอาเครื่องบ่
ตัดเลย ตัดออกเลยนะครับจะได้ต่อง่ายๆ
โอ้อันบักแดแจมผมไอ้อาจารย์เพิ่นเอาให้มานี่ครับเป็น ไฟเขาเนี่ยเขาที่แม่บอกว่ามันสิดูคน ต้องเอาเมซอนเขากับแอปมันกับสตาร์ท
มันเดียวเข้าเลย
หัวสายขาดอีกอ่ะ ต้องการให้พัดลมหมุนแค่นั้นเองนะครับ
ดูได้ก็เป็น มันไปนี่ไปซ่อมแอร์อีกนะ
ลองต่อ
ซ่อมแอร์
ทำงานไหมนะครับ
ซ่อมแอร์อีก
ไม่ทำนะครับ
สุขุมวิท101นั่นแหละ พระโขนงนะเอา
ขนม
เราแวกนั่นนะ
ลองสีดำสิ
โอ้ฟังแล้วบ่ยากดอก
โอ้ตัดเลยนะครับ
มันคนรถมันใส่ซ้ำแค่แต่รถขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
กระชากตัดนะครับ
โมเมนต์ได้พากันขึ้นด่วนกันบ่นี่เราบ่ได้ขึ้น
บ่
พี่บ่แล้ว
บ่ไป
พี่นู่นเขามอไซค์ไป
โหลดตัดเลย
บ่
นั่งรถแบงกัน
อ่ะช่างเมย์ถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่อีกที
เพราะว่าแกอยู่ฝั่ง
ลองถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่อีกทีนะครับ
เอา
ถอดปลั๊กยัง
ทอดละ เสียบบ่
เสียบครับ
เอาละ เอา
ได้ไหมเอ่ย
เอาคือมุ่นควันแล้ว รอบ
สั่งโปรเทคอะไรหรือเปล่า ได้นะครับไม่ได้ โปรเทคนะครับ Switching Protect เลย ลองขาว ใหม่อีกทีนะครับ ตัดเลยนะครับ กระแสเกินนะ เดี๋ยวลอง เรื่องมันไม่มีของนะ ไปเสียเที่ยวไม่เอาอะไรมาก็จะกระไรอยู่ ลองตัวนี้
ต้องหมอนนู้นนะ
ลองสีดำที่ สีตัดเหมือนกันนะครับ จับ กระแสกินขนาดนี้เลยเหรอ ตัดนะครับ แต่ก็ตัวนี้ใช้ได้ครับตัวดำ
เออบอกตัดเลย
แสดงว่ากระแสไม่เกินนะครับตัวนี้ เกินตัดตึ๊บ ต้องการแค่เป่าขึ้นนะครับ เป่าให้ความเย็นออกมาตรงนี้ด้านบน โอเค ปึ้งใช้ได้ครับตัวนี้ ตัวเขียวเราไม่ได้นะครับ อันนี้12โวลต์ 0.37 ตัวนี้12โวลต์ 0.33 ไม่ได้เลยอ่ะ ตัวนี้เก็บครับ ดีนะช่างแมวเบิกมา2ตัว ว่า
เหมือนรู้เลย
มัน ไม่ใช่มันน่าจะใช้ได้สักตัวครับ16กับ12เดี๋ยวดูโหลดนิดนึง ตอนนี้ ดูก่อนตอนนี้มัน ตกคอมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกี่โวลต์เนี่ย เดี๋ยวนะ
ของเช่าหาอยู่ของเช่า ของเขามาอยู่
ว่าสิมายังไง
ติดแอร์เลย
โอเคก็ประมาณ 13โวลต์นะครับโหลดแล้ว
สามเครื่อง
สามเรื่อง มือเดียวเลย
ไม่น่ามีปัญหากับมอเตอร์12โวลต์นะครับ
เดี๋ยวจะเป็น
ช่างเมย์ถอดปลั๊กกัน โอเค
18,000 20,000 CPU
ใครเนี่ย
ติดผนังอะ
ว่าใคร
โอเคต้องใส่ท่านี้นะ ต้องกลับกันหรือเปล่าเนี่ยนะ
บิดสมุดสัมผัสลมพอเลย
ต้องดูดขึ้นนะครับ
เอาจอสองเลยเด้อ เอาหนึ่งจอเลยเด้อ
ต่อสายกัน หมดแรงร้อนยังใช่ไหม
โอ้ฮอนแล้ว
อะไร
ร้อนแล้วเนาะ
สายมันหอดอยู่บ่
โอเค อ่ะตรงนี้
หัวนั่นน่ะ กระเป๋าครับ
เข้าหดเข้าหด
กระเป๋าหดนี่
ต่อหดอยู่นี่
นั่งถ่ายแล้ว
ได้ ดำนะ เหล็กอะไรพวกนี้ ดีนะตัดติดมา2ตัว กระแสเยอะก็ไม่ได้ตัดนะครับ จะโดนบ่นไหมเนี่ย <laughs> จริงโง่ จะโดนบ่น ไหนแล้วตะกั่วเนี่ย มาเนี่ย
เออ
อ้าวไอ้นี่มันใช้ได้อยู่ยังเมย์
เนี่ย
ไฟไม่ติดเลย
อ๋อ มันเป็นจังไง
อ๋อช่างเมย์มาเสียอะไรของเขาเนี่ยปลั๊กเขามีปัญหาอยู่เนี่ย เย็นนะ เอาไฟเห็นแล้วละดิ
ตั้งใจ
ล็อกก่อนไหม
ยึดอยู่กัน
10พอดีเลยเนี่ย
บอกกีซะนะครับ มุมฝั่งนั้นไม่มีไฟ แสดงว่าช่างไฟเขายังทำไม่เสร็จมั้งใช่ไหม จริงน่าเล็กกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับเดี๋ยวมีนี่ก็ ใส่นี่แหละ ช็อกโกแลตเช็คบ้านเขาเลย
เช็คเรตติ้ง
ดีนะกันไม่เลื่อน บางอย่างหาซื้ออะไรยากก็เราก็ดัดแปลงนะครับ แต่ดัดแปลงก็ต้องซื้อเผื่อๆนะครับ ต้องมาลองไม่แน่ใจ บางรุ่นช่างแมวก็ไม่เคยซ่อมกันนะครับ เจอเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จะเคยซ่อมทุกรุ่นนะครับ บางอาการก็ยังติดติดขัดขัดอยู่เหมือนกัน อ้าว ให้มันรูดลงมานี้ครับเนี่ย งานเข้าแล้วช่างโน ไม่เลื่อนกลับเข้าไว้เนี่ย เข้าแล้วงานนี้อ่ะ เทปมาช่างไหม มา เทปกันเลื่อนนะครับ กี่ทีแล้วยังโน
13
อ่ะพอ stop กันตอนใหม่แล้วกันยาวเกิน ลง